สวัสดีเจ้า วันนี้ยายนวลจะชวนมาพอเกษตรตามรอยพ่อนะเจ้า เกษตรตามรอยพ่อนะคะวันนั้นเราสาธิตตอนที่นั้นเราปลูก ปลูกดอกนะคะ ปลูกดอกตรงนี้ แล้วก็ แล้วก็ปลูกถั่ว ตอนนี้ถั่วเราก็เป็นฝักแล้วนะคะ เดี๋ยวพาไปดูถั่ว ดอกสวยมากเลยค่ะ ดอกสวยมากเลยข้างบ้าน เห็นไหมคะ ดอกสวยมากเลย เขาเรียกว่าคุณนายตื่นสายนะคะ สัญลักษณ์ของลูกสาวบ้านนี้ <laughs> เนี่ยค่ะ สวยนะคะ ดอกบานสะพรั่งเลย ค่ะ
ขายมาข้าวโพดด้วยกัน
สวย สวยมากเลยอ่า บ้านสวนยายนวล นี่ย่านางค่ะกำลังขึ้น ถั่วค่ะเป็นฝักแล้วค่ะ ส่วนครัวรั้วกินได้นะคะ เพี้ยนะคะวันนั้นยายนวลก็จัดเพี้ยไปแล้ว เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่าเอาอะไรมากำจัดเพี้ย เพี้ยที่ดำๆค่ะหลุดหมดแล้วค่ะ ค่ะ ถั่วค่ะเต็มไปหมดเลย ถั่วเป็นฝักแล้วนะคะ เป็นฝักแล้วหวานมากเลยค่ะเนี่ย สามารถทานได้เลยนะคะไม่ได้ฉีดอะไรเลย ธรรมชาติล้วนๆค่ะ กำลังเป็นแล้วเห็นไหมคะ ยาวไปถึงนู่นเลย เพื่อนๆที่อยู่ใกล้ๆบ้านยายนวลอยากกินก็มาได้เลยนะคะ อร่อยค่ะ หวาน หวานหวาน ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามยายนวลด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ